ตอนที่เป็นดอกไม้ในแจกันแรกๆมัน เบ่งบานแล้วก็งดงามมากๆเลยค่ะ ถูกเอาไปวางไว้ตรงไหนมุมไหน ก็ทำให้ตรงนั้นดูสวยงามแล้วก็สดใสขึ้นมา แต่พอดอกไม้ที่อยู่ในแจกันดอกนั้นมันแห้งเหี่ยวไป มันก็กลายเป็นแค่ ดอกไม้ไร้ค่าดอกหนึ่ง ที่สุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนดอกใหม่มาแทนอยู่ดีนะคะ มันเลยทำให้เราคิดได้ว่า ถ้าจะเปรียบตัวเองเป็นดอกไม้เนี่ย ขอกลับไปเป็นดอกไม้ ที่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่บนพื้นดินสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้ ได้พบเจอกับแสงแดดบ้าง พบเจอกับสายลมบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะพบเจอกับพายุสายฝนบ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นมัน ล้วนกลับทำให้ดอกไม้มันเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะคะ